วันนี้อาตมาภาพจะแนะนำเคล็ดลับการเป็นอยู่อย่างขงเบ้ง ขงเบ้งนั้นเป็นปราชญ์คนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนได้รับฉายาว่าเป็นผู้หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทรก็เพราะว่าขงเบ้งนั้นมีสติปัญญาหลักแหลมยิ่งนักถ้าเราอยากได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลมเช่นเดียวกันกับขงเบ้งอาตมาภาพมีวิธีนั่นก็คือ 1. ต้องคบคนดีคบคนดีก็คือมองหาบุคคลต้นแบบให้พบแล้วเจริญรอยตามเขา 2. ต้องศึกษาจากคนดีศึกษาจากคนดีก็คือเรียนรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จโดยใช้วิธีการอย่างไรแล้วนำวิธีการเช่นนั้นมาใช้บ้าง 3. ต้องคิดอย่างคนดีคิดอย่างคนดีก็คือคิดเชิงวิเคราะห์ไม่คิดเชิงสะเดาะเคราะห์และ 4. ต้องเป็นคนดีเป็นคนดีก็หมายความว่าต้องเป็นคนดีด้วยตนเอง ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝากไว้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่ากราบไหว้คนดีคนเก่งนับหมื่นนับแสนครั้งก็ยังไม่สู้เป็นคนดีด้วยตนเองเพียงครั้งเดียว